เฮ้ย
โคตรใหญ่70 บาทขาละ70
แล้ว
บาทสองขา140
70นี่เขาเสิร์ฟมาเป็นก๋วยเตี๋ยวนะอันนี้คือท็อปปิ้งบ้าไปแล้วนครปฐมมันชื่อร้านเลยนะ
ใช่ใช่เป็นก๋วยเตี๋ยว บุญเฮงก๋วยเตี๋ยวขาวหมู
เสียดายเรากินที่ร้านไม่ได้
อืม
ฟุตบาทมันเป็นขาวแดงที่จอดรถมันน้อย
ใช่ ใช่
เราก็เลยกลัวโดนล็อกล้อก็เลยต้องซื้อกลับมากินที่บ้าน
ใช่
เราไปเที่ยวงาน องค์พระปฐมเจดีย์
ใช่แล้ว
ที่ร้านเขาจะมีนี่ด้วยนะอันเนี้ยเนี่ยต้มเลือดหมู
อันนี้คือต้มเลือดหมูแล้วดูดิ
เนี่ย
เครื่องแบบอื้อหือแน่นๆ60หรือ50อันนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้เท่าไหร่นะฟังเป็นคนจ่ายฟังรู้ใช่ไหม ดูดิเขาทำมาเนี่ย
โคตรเยอะ
ดูสะอาดสะอ้านด้วยนะ
อืมอันนี้ก็ข้าวต้มแห้งร้านเขาเหมือนกัน
แล้วที่ขาดไม่ได้นะนี่ น้ำนมข้าวโพดจากไร่ในกล้อง
เออ
อันนี้ก็เอากลับมาทานที่บ้านเหมือนกันอันนี้เป็นข้าวโพดฝานใส่น้ำตาลใส่เกลือ
ใช่ ใช่เออ
เค็มๆปลาล่อมปลาแล่ม
อืมหมูอบโอ่ง
นี่อันนี้กินไปบ้างแล้วนะ
ใช่
เนี่ยเขาให้น้ำจิ้มมาแซ่บๆเลยเป็นแจ่วพริกป่น
เป็นแจ่วแจ่วพริกป่น
อยู่ในงานพระปฐมเจดีย์แหละ
อืม
ชื่ออะไรหมูอบโอ่งอ่ะหมูอบโอ่ง
หมูอบโอ่ง
อันนี้เป็นเครื่องในเป็ด
เครื่องในเป็ด
อยู่รอบๆเหมือนกัน
อันนี้ก็บริเวณรอบองค์พระ
อันนี้อะไรนะที่ฟังอยากกินเต้าหู้
อันนี้เต้าหู้
ทอด
ใช่เต้าหู้ทอด
อันนี้เป็นร้านเดียวกันของกินเยอะมากนครปฐม
อืม
อันเนี้ยกับเครื่องในเป็ดอะร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกัน
อันนี้กล่องละ60หรือ40จำไม่ได้อันนี้ต้องยอมรับตรงๆเลยว่าไม่ได้ตั้งใจซื้อ
ว่า เออ
อันนี้50 บาท
50 บาท
ที่ต้องซื้อเพราะอะไร
เพราะอะไร
เราไปงานเนี้ยเป็นปีแรก
ใช่
เราจอดรถไว้อีกฝั่งนึง
อืม
แล้วจะกลับบ้านอะหลง
อืมลง
ก็ถามทางไปเรื่อยอันเนี้ย
อันนี้เขาเรียกว่าไก่อะไร
จำชื่อร้านไม่ได้ด้วยแต่อันเนี้ยผมเรียกว่าไก่หลงทาง
เออ ไก่ลงดัง
เพราะผมหลงทางผมกลับไม่ได้ผมต้องถามเขา
ใช่ ต้องถามเขาว่าต้องไปทางไหน
ถ้าเจ้าของร้านดูอยู่
เออ
เขาจำเราได้
จำเราได้
เราอะจำชื่อร้านเขาไม่ได้แต่เขาจำเราได้เราพูดคุยกันอยู่พักนึงเลยนะ
ใช่ อืม เออ
กว่าจะหาทางออกเจอ
ถามทางถามทาง
ก็เลยอุดหนุนเขามา1ไม้
อ่า
ก็ตอนแรกจะอุดหนุนมาเยอะกว่านี้แหละแต่
ใช่
เรารู้ว่าเราทานไม่หมด
อันนี้อร่อย
ของขึ้นชื่อหรือเปล่า
เออเขาเรียกว่าอะไรนะขนมไข่
ไม่รู้เพราะว่าภรรยา
ขนมไข่กิจนิยมปะ
เขาจะสรรหาอย่างผมก็คือแบบ
เอ้ยกิจเจริญ ขนมไก่กิจเจริญ
อย่างผมเนี่ยคือภรรยาเอาอะไรมาก็กินแล้วก็มีไอ้นี่อีกเนี่ยชื่อร้านอะไร
เออ พักกพรปะ
อะไรพักวัน
เออพักวันพักพร
พักพร
เออ
แล้ว รอบเนี้ยไปประทับใจมากนครปฐม
น่ารัก
คนทักเราเยอะมากเราไม่คิดว่าการไปจากลพบุรีอ่ะ
อืม
แล้วไปถึงที่นู่นจะมีคนรู้จักคนกล้าทัก
อืม
แล้วสภาพผมคือแบบเดินหลงทางอ่ะเหงื่อท่วมอ่ะ
<laughs> เหงื่อท่วม
แล้วเอาจริงต้องขอบคุณไล่ในกล้องด้วยนะ
ใช่
เราก็แอบไปถ่ายคลิปร้านเขา
เออ
เขาให้รีมา2แบน
ไอ้นี่คือชอบ
ดีใจดีใจมีหลายคนที่รู้จักว่าอันนี้อยู่ตรงไหนอันนี้อยู่ตรงไหนเพราะร้านนี้เขาก็ดังใน
อืม อืม
TikTok ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็หามาจากร้านดัง
มีพวก อินฟลูเอนเซอร์ไปถ่ายเยอะ
เฮ้ยอินฟลูเอนเซอร์
<laughs> มันก็จะกลายเป็นกับแกล้มแล้วล่ะ
<laughs>
ส่วนไล่ในกล้องนี้ก็พักไว้ก่อน
ทำไม
พักเพราะอะไร
พักอะไร
ผมลินอะไรที่มีฟองไปในนี้แล้ว ขอบคุณนครปฐมมากนะครับที่ทำให้ผมประทับใจขนาดนี้
สุดยอดมาก
ถ้าเยอะกว่านี้นี่ตกใจนึกว่าเยาวราช
เออของกินเยอะมาก คือแบบกินวันเดียวไม่หมดวันหลังต้องไปอีกหลายๆคืน
เสียดายที่เราไปพระปฐมเจดีย์ตอนที่เขายังไม่ได้ติดไฟ
ใช่
ถ้าเขาติดไฟนั้นจะสวยเลย
น่าจะสวยกว่านี้
เคยเห็นเมื่อปีก่อนๆเขาไปเที่ยวกัน ปีนี้เราก็ได้โอกาสแต่ไปไวไปหน่อย มีวันที่ 12 ถึงวันที่ 20
ใช่ แต่คือ
แต่ของขายอะไรพวกเนี้ย
จะถึงวันที่สิ้นเดือน
ตั้งแต่วันที่ 1 ยันสิ้นเดือนเลย
อืม
พฤศจิกายน
พฤศจิกายนเว้ย